ดูสิ ว้าว โอ้ เจ๋งจังเลยอ่ะเนาะเนาะ เฮ้ยเกาเกาเกาคางเกาคาง
น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ
เฮ้ยตอนนี้น้องตะวันรีบวิ่งไปดูโชว์เพื่อนๆเร็ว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  นี่ อู้ดูพี่เขาให้ถ่ายรูปได้ด้วยอ่ะ เห็นไหมน่ะ ว้าว เฮ้ยนี่เหมือนปลาทูเลย <laughs> ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม นี่พี่เขาโบกมือด้วยน้องตะวันดูดิ ว้าว นี่ฉลามตะวันฉลามฉลาม ตะวันไป นี่ ดูดูดูดิมากินใกล้มือพี่เขาเลย เห็นไหมลูก น่ะโอ้มาเพียบเลยมาเพียบเลย
ปลากระเบนลอยได้
ว้าว อุ้ยน้องตะวันน้องตะวันเห็นไหมน่ะปลาหมอทะเลอ่ะปลาหมอทะเลตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่มากเลยตะวัน ว้าว ใหญ่เท่า นี่ตัวใหญ่ใหญ่กว่าน้องตะวันอีกอะลูก มาใกล้พี่เขาละ โอ้พี่เขาให้แปะมือด้วยพี่เขาให้แปะมือด้วยนะ ตะวันดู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 ปลาหมอทะเลมันมาอยู่กับพี่เขาอะ พี่คนว่ายน้ำคนนั้นอะ ตัวเท่าพี่เขาเลยอะ ดูสิว้าว โอ้ เจ๋งจังเลยอ่ะเนาะเนาะ เฮ้ยเกาเกาเกาคางเกาคาง โอ้คนเยอะมากคนเยอะมาก จับมือพี่เขาอ่ะเห็นไหม น่ะ ไปใกล้ไหม นี่ ว้าว มีฉลามฉลามฉลามว่ายมา
ฉลามพันใหม่
ฉลามว่ายมา นี่ น้องตะวันมาชิดขอบจอ เฮ้ยปลากระเบนมาหาน้องตะวันเฮ้ย อุ้ยว้าวน่ากลัวจังเลยน้องตะวัน กลัวไหมมีฉลามมีฉลาม ฉลามก็มา มาแล้ว โอ้ปลามาเต็มเลยน้องๆดูสิ สวยมากว่ายมาปลาอะไรว่ายมาหาตะวันน่ะ นี่มีซากเรือโบราณเห็นไหมซากเรือโบราณอยู่ตรงนั้นน่ะ น่ะ เห็นไหม ตะวันกระเบนกระเบน
ปลากระเบน
โอ้ปลากระเบน
ปลากระเบนหาย
นู่นตัวนั้นว่ายมาแล้วตัวนั้นตัวนั้นหน้าดุมาเลยหน้าดุมาเลย ว้าว โอ้กระเบน บินปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอ่ะตะวัน
เหมือนนกอะ
เหมือนนกเลยนะ <laughs> บินได้เลยอ่ะนี่นี่นี่ตัวนั้นกำลังกินอะไรอยู่น่ะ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  เป็นเทศบาลหรือเปล่าเก็บฝุ่น <laughs> ว้าวกระเบนเต็มเลย ตะวันบินมาอีกตัวแล้ว ปึ๊บ ว้าว สุดยอดเลย
อันนี้ไม่ใช่ปลากระเบนนะหนูว่ามันเป็นนกมากกว่า
นี่ปลาอะไรน่าดุจังเลย
ปลาทุ่งหลำ
ปลาอะไรนะ
ปลาทุ่งหลำ
<laughs> ว้าว นี่พี่นักดำน้ำเข้ามา bye bye น้องๆด้วย เจ๋งอ่ะ อุ้ยกระเบนมากระเบนอยู่ด้านหลัง <laughs> กระเบนมาด้านหลังตะวันตะวันหันไปตกใจเลย ตะวันปลาหมอปลาหมอทะเลมา นี่ปลาหมอทะเลมาตะวัน <laughs> โอ้น้องตะวันตื่นเต้นมากเลย ว้าว ปลาเยอะมากปลาเยอะมาก เกาะกระจกเป็นตุ๊กแกเลยเพื่อนๆ
เหมือนปลาดาว
<laughs> เหมือนปลาดาวเลยอ่ะ
ปลากระเบน
ปลากระเบนมันคนละสายพันธุ์มั้งนั่นอ่ะ
เหมือนไข่เจียวอ่ะมัน
เหมือนไข่เจียวเลยเหรอ
ปลากระเบนไข่เจียว
พึบพึบพึบโหมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ ตื่นเเต้นตื่นเต้นสุดๆเลย
เอาปลาตัวนั้นทำอะไร
มาแล้วมาแล้วมาหาน้องตะวันละ เห็นไหมเห็นไหมตะวันเห็นปลาหมอทะเลไหมน่ะ นู่นนู่นนู่น
อยากกินอ่ะ
<laughs> ตัวเกือบเท่าเรือเลย เห็นไหมนั่นน่ะน่ะ น่ะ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 ว้าว
ถ้าตัวใหญ่เท่าเนี่ย
ใช่ใช่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ขนาดเท่ากล้องเลย
เท่ากล้องเลยอ่ะกระเบนบินมาแล้วตะวันน่ะ
เป็นตะวัน
ว้า
เฮ้ย
อุ้ยมามามาน่ะน่ะน่ะ
ต้องปักเหมือนปลาฉลาม
โอ้บิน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 
เหมือนนก หางยาว
หางยาวเฟื้อยเลยอ่ะ ว้าว